ปัญหาการทุจริตของนักการเมืองมีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ อย่างที่อินโดนีเซียล่าสุด ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีทุจริตโครงการรัฐ สร้างความเสียหายให้กับประเทศเป็นมูลค่าเกือบ หกพัน ล้านบาทครับ คณะกรรมการปราบปรามการทุจริตอินโดนีเซียหรือ เค พี เค ประกาศเมื่อวานนี้ครับว่านายสัตยาโนวันโตประธานสภาผู้แทนราษฎร ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีทุจริตจัดซื้อในโครงการออกบัตรประจำตัวประชาชนอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้ประเทศสูญเสียมากถึง สองจุดสาม ล้านล้านรูเปียะหรือราว ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทครับ เค พี เค บอกครับว่ารัฐบาลจัดสรรงบประมาณเพื่อโครงการนี้ราว ห้าจุดเก้า ล้านล้านรูเปียะหรือราว หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านบาท แต่กว่า หนึ่งในสาม ถูกยักยอกกระจายในเครือข่ายนักการเมืองและนักธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโครงการในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ นายสัตยาซึ่งเป็นประธานพรรคโกขาซึ่งเป็นหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาล นับเป็นผู้ต้องสงสัยรายที่สี่แล้วนะครับ สำหรับคดีโกงชาติครั้งมโหฬารนี้ โดยเขาถูกกล่าวหาว่ามีบทบาทสำคัญในการวางแผนและจัดซื้ออุปกรณ์ในโครงการบัตรประชาชนแบบใหม่ แต่เขาแถลงวันนี้ครับว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดไม่เป็นความจริง ขณะที่สื่อรายงานว่าหากเขาถูกตัดสินว่ามีความผิด ก็อาจเจอกับโทษจำคุกสูงสุด ยี่สิบ ปี และอาจจะเจอปรับอีก หนึ่งพัน ล้านรูเปียครับ ก่อนหน้านี้สัตยาเคยพ้นจากตำแหน่งประธานสภามาแล้วครั้งหนึ่งครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังถูกกล่าวหาว่ากรรโชกหุ้นจากฟรีพอร์ตแมกโมรัน บริษัทเหมืองยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ เพื่อแลกกับการต่ออายุสัมปทานของบริษัท แต่ต่อมาพ้นข้อกล่าวหาและได้รับการแต่งตั้งกลับมาใหม่ในปีที่แล้วครับ